สวัสดีค่ะ Nissan sunny Neo นะคะ รถบ้านแท้ปี 02 เกียร์ออโต้ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนเลยนะคะ คันนี้มาในราคาตัดสดค่ะทุกท่าน 65,000 บาท เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีพรบปี 65 เป็นรถบ้านแท้ค่ะ ใช้งานแบบยาวๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมอะไรนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะทุกท่าน เครื่องดี แอร์เย็นภายในสวย ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ ประหยัดน้ำมันค่ะ ขับขี่ทางไกลได้สบายนะคะทุกท่าน 65,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะ เอกสารครบพร้อมโอนด้วยค่ะ Nissan sunny Neo นะคะ เกียร์ออโต้ สนใจดูรถทดลองขับได้แถวมีนบุรีกรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ค่ะทุกท่าน นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเอง ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าเพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองนะคะสำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ